ปุริมาริสังราชาตตระทูปสาสติคันทัพพานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภะโวธมานามหพลา อิทิมันโตทุติมันโตวันวันโตยสัตถิโนโมธมานาทังสุ ทักขินันยริสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติกุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภะโวธมานามหพลาธิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัตถิโนโมธมานาทังสุ ปัจฉิมัญญริสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภะโวธมานามหพลาธิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัตถิโนโมธมานาทังสุ อุตรัญญติสังราชากุเวโรตัปปสาสติยคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภะโวธมานามหพลา อิทิมันโตทุติมันโตวันวันโตยสัตถิโนโมธมานาทังสุ ปุริมาริสังทัตละโททักขิเนนวิรุณหโกปชิเมนวิรูปโค โกเวโรตรังดิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโลติสาทัตถนมานาทังสุ สักขีกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันไดเควิมาเน หีเประเทจคาเมตรวนะกหเนเคหวัทุมหิเคเต ภุมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวระวาจนังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมสวะนกาโลอายัมภทันตาธรรมสวะนกาโล อายัมภทันตาธรรมสวะนกาโลอายัมภทันตา